ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อ่ะพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีที่เด็ดชุดงัวสาวหัวโล้นมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกชมอีกแล้วเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นงัวจากพลอยใสฟาร์มนะครับเนาะเป็นชุดงัวสาวหัวโล้นแล้วก็ชุดแม่ลูกหัวโล้นนะครับพี่น้องแม่ลูกหัวโล้นก็มีมาให้โคมหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นงัวชุดใหม่แล้วก็พิเศษสุดสำหรับผู้ใดที่มักสายดำนะครับพี่น้องครับชื่นชอบในสายดำมื้อนี้ก็มีมาให้สองโตอยู่เด้อครับเด้ออ้าวจังค่อยๆเบิ่งกันไปที่ละโตที่ละเบอร์กันแล้วกันนะครับ พิกัดของ พลอยใสฟาร์มก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผมอยากได้งัวไปเลี้ยงกะมื้อนี้มีให้หลายนะครับที่จัดไทยให้เบิ่ง ชุดยืนอยู่นี่ก่อนนะครับเนาะเสี่ยวเสี่ยวมื้อนี้ออกไปจังเสี่ยวมื้อนั้นเอามายืนให้เบิ่งคือกันเนาะครับพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปทักทายกับท่านน้องจอยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมื้อนี้มีงัวมาให้หลายนะจอยเนาะ
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามสี่ สองสามสองหก ค่ะ
ครับผมเบอร์โทรแล้วก็ add ไลน์ได้นำเด้อครับ
ค่ะ เฟซบุ๊กอะพลอยใสฟาร์มค่ะ
ครับผมการรับประกันการส่งครับ
กะประกันตำหนิสากลทั่วไปค่ะ การส่งกะ ประมาณร้อยห้าสิบโลสองร้อยโลส่งได้ค่ะ
ส่งได้นะครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละซื้อหลายตัวนี่ลดให้พิเศษได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอาตัวแรกครับน้องจอย
เอา นี่เลยค่ะ
นี่ตัวนี้สายดำมาใหม่เด้อครับพี่น้องผู้ใดมักอ่า
ค่ะงามๆ ดูง่ายๆ
สายดำ หนังหนาๆนะครับตัวนี้งวจักเดือนครับ
ได้ประมาณ แปดเดือนค่ะพี่
แปดเดือนส้นสูง
อาจจะร้อยยี่สิบห้าบวกบวก
ร้อยยี่สิบห้าบวกไปห้าร้อยสามสิบพุ่นละครับพี่น้องครับร้อยยี่สิบเจ็ดบวกบวกแท้ๆตัวนี้
ค่ะประมาณนี้ ค่ะ
อ่ะนี่นะครับทางนี้ลูกมา อ่ะตัวนี้จอยเปิดไว้เท่าไหร่
เอาเบาๆเลยค่ะหมื่นสามห้าร้อยค่ะพี่
นี่ตัวนี้หมื่นสามห้าร้อยพี่น้องครับได้หนาๆงามๆเลยแหละเอา
เปิดเบาๆให้เลย
เบื้องด้านข้างก่อนเนาะค่อยๆเบื้องไปที่ละตัวด้วยครับพี่น้องครับเบื้องชัดๆไป
ลำตัวเต็มดีค่ะ
นะครับ นี่ตัวนี้ได้หนาได้ลึกนะครับพี่น้องครับ นี่เบื้องหนังข้อพี่น้องเห็นว่ามันดำไปหมดเลยเห็นมัน นี่นี่นี่เบื้องความหนานะครับเนาะเดี๋ยวให้เบื้องขวัญนะครับเบื้องมุมไกลๆพร้อม จับได้บาได้นะครับพี่น้องครับนี่อ่ะเบื้องหนังข้อไปนี่ เราจะเดินอ้อมให้เบื้องอีก ข้างทางซ้ายของน้องเขานะครับ เออ นี่ เล็บแข้งขาบ่มีปัญหาเอาหมื่นสามห้าร้อยพี่น้องยังสามารถต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องครับหรือมักตัวนี้กับอีกตัวใดก็สามารถจับคู่ใส่กันได้นะครับเนาะเอาไปเป็นชุดตั้งฟาร์ม นะครับ เออเดี๋ยวให้เบื้องทั้งเงาหางนะครับพี่น้องนี่ เงาหางกับเปียๆใหญ่ๆนี่แหละครับสำหรับผู้ที่ กำลังหาสายดำนะครับพี่น้อง ก็สามารถมาเอาตัวนี้ได้นะครับเนาะอ่ะนี่ สายดำตัวแรก ตัวที่สองครับจอย
ค่ะเอาเป็นตัวข้างกันเลยค่ะพี่
ตัวนี้ก็เป็นสายดำคือกันนะครับพี่น้องยกคู่คู่แฝดไปโลดนี่
ค่ะก็แฝด
สายดำ
<laughs> คือกันค่ะ
ตัวนี้งวดจักเดือนครับ
ได้แปดเดือนกว่าๆซ้ำกันค่ะ
สูงกันใกล้เคียงกันเนาะ
แมนค่ะซ้ำๆกันประมาณสามสิบบวกลบ
อ่ะ ประมาณร้อยสามสิบได้เลยครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวจะเบื้องเงาหางนะครับเนาะ นี่เออเดี๋ยวจะถามราคาตัวนี้ให้ ตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
เอาซ้ำกันค่ะเบาๆกันค่ะหมื่นสามพันห้าร้อย
ตัวนี้ก็หมื่นสามห้าร้อยคือกันนะครับพี่น้องครับอ้างๆลึกๆคือกันนะครับหมื่นสามห้าร้อยนะครับ นี่ ตำนี้ก็บ่มีอย่างเนาะ
บ่ค่ะ
ให้เบื้องแผ่นหลังตัวนี้ครับพี่น้อง นี่เด้อ หมื่นสามห้าร้อยนะครับ นี่เบื้องแผ่นหลังลองหลังเดี๋ยวให้เบื้อง มุมด้านขวานะครับเนาะเอา ยกคูไปเลยพี่น้องครับราคาสำคัญหมื่นสามห้าร้อยนะครับเนาะ นี่มักสายดำ ก็เอาคูนี้ไปนะครับ มีแม่ลูกหัวโล้นให้เบิ้งอยู่ได้พี่น้องได้จึงค่อยๆเบิ้งกันเนาะ นี่ อ่ะที่ยางอ้อมให้เบิ้ง ตำนี้ไม่มีนะครับ เอาสองชุดสองเบอร์ละเบอร์ที่สามครับจอย
ค่ะเอา
เบอร์ที่สามนะครับ
ค่ะตัวแดง
เอาตัวแดงแดงนี่เนาะ
ๆค่ะ
อ่ะตัวแดงนี่นะครับ เอออ่ะโอ้ตัวนี้แดงไง แดงเข้มแดงบดจัดแล้วก็สูงนี่ร้อยสามสิบ ทันสิบห้าถึงบ่วัด เอาร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบห้าได้แท้ๆเลยพี่น้องตัวนี้งวดจากเดือนครับจอย
ประมาณ ได้สิบสองสิบสามเดือนแล้วค่ะพี่
อ่าลูกพ่อใด
ใกล้ผสมละเป็นลูกของล็อกกี้ค่ะ
ล็อกกี้เด้อครับพี่น้องตัวนี้ค่อนข้างที่จะโครงสร้างใหญ่ จอยเปิดเท่าใด
หมื่นห้าห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นห้าห้าร้อยเด้อครับพี่น้องลูกล็อกกี้
ใกล้ผสมแล้วล่ะ
นะครับพี่น้องเลี้ยงอีกว่าโดนก็ได้ผสม
ค่ะ
นะครับ เออ นี่สีย่างแก้มเลยครับตัวนี้เอาแข้งขาคอขาดำ คักนะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งมุมนี้ชัดๆนะครับพี่น้อง นี่เบิ้งตอนมันแดดออกนี่ นี่ สีย่างแก้ม นะครับเดี๋ยวที่พาเบิ้งทางหางน้องเขา นี่สีย่างอ้อมให้เบิ้งเด้อพี่น้อง สีแดงแจ่มนี่แหละครับ หางกันยาวพร้อม นะครับ หมื่นห้าห้าร้อยเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
นี่ อ่ะ นี่ มักใหญ่ๆกับมาเอาตัวนี้พี่น้องครับมีแต่งามๆเลยชุดนี้ นี่ อ่ะ นี่เลี้ยงบ่โดนก็ได้ทับเลยพี่น้องครับ อ่ะเบิ่งไกลๆอันนี้เบอร์ที่สามนะครับเด้อ เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ อ่ะได้เรื่องสีได้โครงสร้างมาใหญ่ นะครับสามเบอร์แล้วเบอร์ที่สี่ครับ
เอาเป็นหัวโล้นธรรมชาติค่ะ
ตัวใดตัวตัวพุ่นเหมือนบ่
ตัวตัวนั้นค่ะแมนค่ะ
อ่ะเบอร์ที่สี่เอาเป็นโล้นธรรมชาติตัวนี้เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้หัวโล้นธรรมชาติงามและโครงสร้างก็ใหญ่ดีอยู่
ค่ะเป็นเป็นลูกของบิ๊กโชคค่ะพี่
ลูกบิ๊กโชงว่าจักเดือนล่ะครับ
ได้ประมาณสิบสิบเอ็ดเดือนค่ะ
สิบถึงสิบเอ็ดเดือนเด้อครับพี่น้องสูงนี่ร้อยสามสิบกว่าเลยเด้อครับพี่น้องตีต่ำๆให้ สูงนี่อ่าร้อยสามสิบบวกบวกลูกของ บิ๊กโชนะครับเนาะเบิ้ง อ่าด้านซ้ายนะครับ นี่ อ่ะ นี่เด้ออ่ะเดี๋ยวสิ ถามราคาให้ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
หมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นห้าห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมักใส่ใหญ่นะครับเนาะสูงกว่าสิประมาณร้อยสามสิบห้านี่แหละพี่น้องตัวนี้ นะครับนี่หมื่นห้าห้าร้อย ลูกบิ๊กโชว์แล้วก็เป็นโลนธรรมชาติพร้อมเด้บดเข้มนะครับ อ่ะ นี่มึงเอามุมนี้เด้อครับพี่น้องเอาเบิ่งไกลๆ นะครับนี่ อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ตำหนิไม่มีแล้วก็พวกวัคซีนพวกอย่างนี้ฉีดให้หมดแล้วนะครับเนาะ เออ อ่ะ นี่มึง หานี่เออมึงจะชัดครับ อันนี้เบอร์ที่สี่นะครับพี่น้องนี่ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเนาะ เบอร์ที่สี่ตัวที่ห้าตัวเลยครับ
เอาเป็นโลนธรรมชาติที่กันค่ะนี่ค่ะ
โลนธรรมชาตินะครับเด้อ
ตัวนี้ก็โลนธรรมชาติ
นี่ตัวที่ห้ากับโลนธรรมชาติคือกันนะครับเนาะ ใส่สูงกับสีประมาณร้อยสามสิบนะครับพี่น้อง ตัวนี้นี่
เป็นลูกของซีไว้หนึ่งสามสามค่ะ
ลูกซีไว้หนึ่งสามสามน้องจักเดือนเหรอครับ
ได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนค่ะพี่
ประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนนะครับเนาะ ส้นสูงนี่ประมาณร้อยสามสิบตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เอาหมื่นสามห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นสามห้าร้อยเด้อครับพี่น้องได้โลนธรรมชาติหมื่นสามห้าร้อยเอา เดี๋ยวสิพาเบิ้งด้านหน้าตรงนะครับเนาะ พี่น้องมักแบบใดเลือกเอา เอาเออนี่หูสั่นหูยาวเบิ้งเอาพี่น้องหมื่นสามห้าร้อย เอา เล็บบ่มีปัญหาแล้วครับ หมื่นสามห้าร้อย เป็นอย่างออมให้มันกระคักนะครับ สิบสามห้าร้อย นี่ สิบสามห้าร้อยนะครับ อ่า นี่ อันนี้เบอร์ที่เบอร์ที่ห้ามั้ง
แม่นค่ะ
เบอร์ที่ห้า ต่อไปอ่าเบอร์ที่หกครับ
ค่ะ เอาเป็นสาวหัวโล้นค่ะ
อ่านี่ก็สาวหัวโล้นคือกันนะครับเบอร์ที่หกพี่น้องครับ สาวหัวโล้นนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกพริกแดงค่ะ
ตัว ตัวนี้เป็นลูกของอ่าพริกแดง
พริกแดงสิบเอ็ดเดือนละ
สิบเอ็ดเดือนนะครับพี่น้องครับ สิบเอ็ดเดือนนะครับสูงเท่าไหร่จอย
สูงน่าจะร้อยสามสิบกว่าค่ะ
ร้อยสามสิบกว่าๆเด้อครับพี่น้องครับ เออร้อยสามสิบกว่าๆ ตัวนี้จอยเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้หมื่นห้าห้าร้อยค่ะ
หมื่นห้าห้าร้อยเอาโค้งสร้างใหญ่ๆขายาวๆนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่หมื่นห้าห้าร้อยนะครับ นี่หัวโลนอันนี้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับ บดเข้มนะครับ ขาดำขึ้นสูงเลยนะครับเนาะ หมื่นห้าห้าร้อย ผู้ใดมักใส่ประมาณนี้นะครับมาเลือกเอาอยู่ที่พลอยใสฟาร์มงัวมีมาให้ไม่ให้ได้เลือกชมอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ สูงร้อยสามสิบกว่าไปหลายเลยเด้อครับเด้อมาเลือกเอานะครับ อ่าเดี๋ยวผมติทวนให้เบิ่งผู้ใดเห็นสีมู่เมื่อกี้บ่ชัดนะครับเนาะนี่ ตัวนี้ก็หมื่นหมื่นห้าห้าร้อยมันติ
ค่ะโลนธรรมชาติ
นี่ นี่เราติทวนให้เบิ่งนะครับตีมูนี่ นะครับ เบิ่ง มักตัวไหนเลือกเอานะครับ ตัวต่อไปครับใจ อ่ะ
หมายเลขเจ็ดเอาเป็นตัวนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมายเลขเจ็ดนะครับพี่น้องครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปดูหมายเลขเจ็ดตัวนี่นะครับเด้อ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่
อันนี้ก็สาวปีกว่าๆแล้วค่ะ ได้สิบสามเดือนแล้ว
อ่ะนี่นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ ลูกพ่อใด
เป็นลูกดีบีค่ะน้ำมันค่ะ
ดี บี อันดามัน จักเดือนเหรอ
ได้สิบสามเดือนกว่าแล้วค่ะ
สิบสิบสามเดือนอันนี้สูงเท่าไรจอย
แต่ร้อยประมาณร้อยสามสิบห้าได้ค่ะ
เออประมาณร้อยสามสิบห้าเด้อครับพี่น้อง บดเอา ตัวยาวตัวเต็มดีแล้วตัวนี้นะครับเนาะเป็นงัวเครื่องดำเด้อครับเด้อ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดมื่นห้าห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้ก็มื่นหาหาร้อยเด้อครับพี่น้องครับนี่
ไปเลี้ยงอีกบ่โดนก็ได้ผสมละ
เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ด้านขวาของน้องนะครับเนาะ นี่ เออมื่นหาหาร้อยใส่ใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะนี่ เบิ่งเห็นมา อ่ะอันนี้เบอร์ที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมื่นหาหาร้อยให้เบิ้งใกล้ๆไปนี่ ดูใกล้ๆไปเลย แต่ที่ยังอ่ะเบิ้งทางไทยเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ เบิ้งหลายๆมุมใส่กันครับผม อ่ะ นี่ เอาหาง หมื่นห้าห้าร้อยนะครับเนาะเอา นี่ซื้อแบบนี้ไปเลี้ยงพี่น้องครับจะได้กับบ่ขาดทุน นะครับ นี่ เจ็ดตัวแล้ว ชุดต่อไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวกระเสียเคี้ยวมูนี่ออกให้กันนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกะจังเสียวมูอื่นมาผูกรามไปแล้วก็ยังสิพาเบิ้งเบอร์ที่แปดต่อไปนะครับ เอาพี่น้องครับบัดนี้กะสิพาเบิ้งชุดต่อไปเด้อครับพี่น้องกะที่เริ่มเบอร์แปดเนาะเบอร์แปดจอยต่อตัวไหนครับ
เอาตัวนั้นค่ะ
โอ้เบอร์แปดเอาตัวพุ่นนะพี่น้องครับตัวขอบหูดำๆนี่ครับผมโบดเข้มๆขอบตาดิปันมีแพนด้าครับตัวนี้
โอ้โบดเข้มๆเลย
อ่ะกะเบื้องหน้าลำตัวยาวดีนะครับพี่น้องครับยืน
เป็นลูกทศพลค่ะในสิบเดือนกว่า
ลูกทศพลได้สิบเดือนกว่าๆ
สิบสิบเอ็ดเดือนประมาณนี้
สิบถึงสิบเอ็ดเดือนส่วนสูงน้องเขาอายุเท่าไหร่จอยตัวนี้
น่าจะประมาณร้อยสามสิบกว่าค่ะ
อ่ะใส่ร้อยสามสิบบวกนะครับพี่น้องครับลูกของทศพล ตัวนี้บดลึกเลยนะครับเด้อ อ่ะจอยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้สิ
เปิดหมื่นสามห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้กับหมื่นสามห้าร้อยนะครับพี่น้องนี่บางทายยืนทายยกหมื่นสามห้าร้อย
โบทอดขอบตา
นี่ นี่ดำหอดขอบตานะครับพี่น้อง นี่หมื่นสาม ห้าร้อยนะครับ อ่ะ อยากได้ตัวใดมักตัวใดก็เลือกเอาพี่น้องครับอันนี้ก็เบอร์แปดได้พี่น้องเด้อ เลือกเอา นะครับ อ่ะเราสิพาเบิ้งไอ้ ทางหางนะครับนี่เครื่องดำเด้อครับพี่น้อง อ่ะ เครื่องดำ อันนี้เบอร์แปดตำหนิบ่มีนะครับแต่ละตัวพี่น้อง นี่ อ่ะ นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับอันนี้เบอร์แปด ให้เบิ้งมุมสูงนะครับเนาะ เบอร์ที่แปด นะครับเอามากเอาพี่น้องต่อไปเบอร์เก้าจ่อย
ค่ะเอาข้างกันไปหันค่ะ
เบอร์เก้านี่นะครับตัวไอ้หัวโล้นนี่แหละครับผมตัวตัวนี้หนังหนาด้วยครับเด้อ โอ้เงาหางใหญ่ๆเลยล่ะตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของล็อกกี้ค่ะ
อ่ะลูกลูกของล็อกกี้เนาะ
แม่นค่ะในประมาณแปดเดือนเจ็ดเดือนเข้าแปดเดือน
ประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนนะครับ เจ็ดถึงแปดเดือนสูงเท่าไหร่นี่
น่าจะร้อยยี่สิบห้าบวกลบค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าได้นะครับพี่น้องครับ
ประมาณ
อ่ะนี่เบิ้งเงา
ร้อยยี่สิบห้าบวกบวก
หางนะครับพี่น้องครับ อ่ะที่ถามราคาให้เบิ้งตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดหมื่นห้าห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นห้าห้าร้อยนะครับผู้ใดมักหนังหนาๆก็มาเอาตัวนี้ไปนะครับเนาะ
ตัวนี้เป็นว่านเขานะคะเขาใกล้ผมแล้วล่ะ
หมื่น อ่ะเขาไอ้เฮ็ด
แต่อาจจะหายละ
ให้ใกล้ที่หายแล้วพี่น้องครับ อ่ะนี่เบิ้งหน้าตานะครับเนาะ นี่ให้เบิ้ง นี่ที่อวยน้อง ใส่เสียงให้เบิ้งชัดๆนะครับเนาะ อึ๊บ อ่ะ นี่เบิ้งด้านซ้ายของน้องเขา อ่ะ เออนี่นี่เอาเบิ้งมุมนี่นะครับหมื่นห้าห้าร้อยพี่น้อง ผู้ใดมักหนาๆเก่าตัวนี้ไปนะครับสิบห้าห้าร้อย นะครับ นี่ อ่ะเบิ้งแผ่นหลัง เดี๋ยวเอา นะครับ ตัวนี้หนาๆเลย อ่ะ เดี๋ยวตัวต่อไปครับ
ค่ะเบอร์สิบนี่เป็นเบอร์เบอร์นี่ค่ะ
อ่ะเบอร์
แดงแดง
ตัวนี้แดงเข้มแดงใหม่เลยนะครับพี่น้องครับ
หนังหนาๆเลย
แดงใหม่ๆเลยนะครับเนาะสียางแจ่ม ตัวนี้น้องเป็นลูกพ่อใด
เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งค่ะพี่
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ค่ะ
น้องอายุจักเดือนแล้วครับ
แปดเก้าเดือน ประมาณแปดเก้าเดือนค่ะ
ประมาณแปดถึงเก้าเดือนนะครับพี่น้อง แปดถึงเก้าเดือนส้นสูงนี่ก็น่าจะร้อยสามสิบได้นะครับพี่น้องเด้อ ร้อยสามสิบเบื้องเงาหางต้นหางนะครับพี่น้อง อ่ะ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวบุญทุติ ถามราคาให้นะครับเนาะ ตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นเจ็ดห้าร้อยเด้อครับพี่น้องหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวได้พี่น้องมันอวยบ่เห็นแสงปานใดห้ามทันด่ากันแดดมันเงาโพดนะครับเดี๋ยวมันสู้ถอยงอให้จักหน่อยก็ได้พี่น้องเด้อ อึ๊บเอออ่ะ นี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งไหม นะครับ หมื่นเจ็ดห้าร้อย แม่นบ่จอย
แม่นค่ะ
เออเดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับไว้ทางคุณลูกไว้ไป เอออ่ะนี่นี่มุมนี้มันยังติบ่ย้อน นะครับ หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ อ่ะ อ่ะนี่เบิ้งชัดๆเลย นี่เบิ่งแนวหลังเอาตัวนี้ ขอเวลานิดหนึ่งนะพี่น้องเอออยากให้ยืนต้องทายยืน อ่ะ ทางนี้ลูก ทางนี้เร็วเออเอา นี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ ตัวต่อไปครับผม
เอาเป็นตัวพุ่นค่ะ
อ๋อตัวกินหญ้าอยู่นี่เนาะ
บ่ว่าพุ่น
โอ้ตัวพุ่นเตะโอ้ตัวกินหญ้าท้ายแล้วพี่น้อง
จ้ะ
อ๋อเบื้องตัวหัวโล้นตัวนี้ ตัวนี้ก็ใส่ร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบห้าได้ครับโดยประมาณพี่น้องครับ ตัวนี้ง้อยจักเดือนเลยจ้ะ
ได้ สิบเอ็ดเดือนละค่ะ
สิบเอ็ดเดือน นะครับ สิบเอ็ดเดือน
ค่ะเป็นลูกของโนเบิลค่ะ
ลูกของโนเบิลนะครับพี่น้องครับ อ่า สูงร้อยสามสิบกว่าจ้อยเปิดเท่าไหร่
เปิดหมื่นห้าห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้ก็หมื่นห้าห้าร้อยนะครับพี่น้องผู้ใดอ่ามักใส่ใหญ่ๆใส่หมื่นห้านะครับพี่น้องครับก็จะได้ใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเติบ เนี่ยให้เบิ่งทายยางเอา นี่หน้าตานะครับ อ่ะ เออ นี่เอาเบิ่งแนวหลัง นะครับ เด็กผมมีปัญหาอ่ะ อ่ะนี่ อ่ะ เอา เอาเด็กเอา เอาอาจว่าเป็นเสือกจากปันไหนพี่น้องครับ เอาปล่อยมันไปซะ อ่ะหมื่นห้าห้าร้อย อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปพี่น้อง ตัวต่อไป นี่เราได้พี่น้องผมยอดให้เบิ้งตัวนี้แค่นิดหนึ่งก่อนตัวนี้พระท่านได้เจ็บใจผู้ไทยอยู่ อ่ะมันงามสนอกอยากให้เห็นชัดๆนะครับเนาะนี่หมื่นเจ็ดห้าร้อย ตัวต่อไปครับ
เอาเป็นตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้ เอออ่ะตัวผู้
อนาคตพ่อพันธุ์
อ่ะ อ่ะ ตัวนี้ตัวผู้อนาคตพอพันธุ์หนังหนาตัวใหญ่ลูกพ่อได้จ่อย
เป็นลูกโนเบิลค่ะ
ลูกโนเบิลอายุจักเดือนครับ
ได้ประมาณเก้าเดือนค่ะพี่
ประมาณเก้าเดือนนะครับเนาะส้นสูง
ประมาณร้อยสามสิบ
ใส่ประมาณร้อยสามสิบเด้อครับพี่น้องเด้อ
ค่ะประมาณร้อยสามสิบ
อ่ะหนาหนา เก้าเดือนลูกโนเบิลเอาผู้ใดหาอนาคตพอพันธุ์อยู่กับตัวนี้จ้อยเปิดเท่าไหร่
เอาเบาๆเลยค่ะหมื่นเก้าห้าร้อยค่ะพี่
ตัวนี้หมื่นเก้าห้าร้อยเด้อพี่น้องครับเอาหนังหนาสำหรับเดี๋ยวผมช่วยสิพาไปเบิ้งใกล้ๆนะครับเนาะนี่ ทรงปานเลือดลอย เบิ้งหนังคอเอา ได้หนาได้ลึกได้อ้างนะครับพี่น้องครับ เออ นี่เบิ้ง แผ่นหลังนะครับ อ่ะนี่เอาเบิ้งยืนสวยๆนะครับตัวนี้ อ่ะหมื่นเก้าห้าร้อย ไข่ดำนะครับเนาะ นี่เอาหางเมืองกามไทย นะครับ ด้านซ้ายก็บ่ปานบ่ดังเอาผู้ใดหาตัวผู้อยู่มีให้อยู่ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ใหญ่ๆเลยแหละตันๆถึกๆตัวต่อไปครับใจ
เอาสาวน้อยค่ะ
สาวน้อย มันมีง้วนเนาะสาวน้อยตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง เอาสาวน้อยหรือแม่ลูก
เอาเป็นสาวน้อยค่ะ ใช่ล่ะ
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
หาก่อน
อันนี้แม่ลูกวะนี่
แม่นค่ะนี่หัวลูกไอ้แม่
โอ้สาวน้อยอีกตัวหนึ่ง
แม่นค่ะมีสาวน้อยตัวหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นไล่สาวน้อยมานะครับพี่น้องอยู่ในฝูงผมนะครับเนาะ
แม่ลูกอะล้วนธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกค่ะพี่
เดี๋ยวค่อยๆจังเบิ้ง อ่าให้เบิ้งตัวนี้ก่อนนะครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่ลูกล้วนธรรมชาติลูกตัวแม่ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อเดี๋ยวจังเบิ้งกัน อ่านะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่เออนี่สาวน้อยออกมาแล้วอยู่ในฝูงน้ำมูนี่แหละครับผม
เนี่ยค่ะเอามาแล้ว
นี่นี่ตัวนี้นะครับเด้อตัวสีผ้าเบิ้งนะครับ เออนี่แข็งๆนี่แหละเอา ตัวนี้หนึ่งว่าสาวน้อยนี่จักเดือนแหละครับ
ได้หาเดือนกว่าค่ะเป็นลูก วี แอล ค่ะ
อ่าลูก วี แอล ห้าเดือนนะครับ อ่า วี แอล ห้าเดือน สูงเท่าไหร่ใจ
สูงน่าจะประมาณร้อยสิบกว่าค่ะพี่ร้อย
ประมาณร้อยสิบกว่าๆ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวได้เพียงน้ำมึงตัวไหนกันเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ผูกความอยู่น้ำฝูง อ่ะเอาตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เก้าพันเก้าค่ะแต่ว่าออกค่ารถเอง
ตัวนี้เก้า เก้าพันเก้าออกคารถเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะแต่ว่าถ้าถ้ามีจับยกคูไปกับตัวใดตัวหนึ่งก็ส่งให้ฟรีค่ะ
ครับผมอ่ะเก้าพันเก้าออก คารถเอาเด้อพี่น้องครับ
ได้เขาอะไรออกไหม
เอออ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่ลูกเลยอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ อ่ะเอาแม่ลูกไว้นี่ก็ได้ดอก
จ้ะเอาเป็นแม่ลูกหัวโล้นค่ะ
อ่ะแม่ลูกหัวโล้นนะครับเป็นโล้นธรรมชาติลูกโตแม่งามๆนี่แหละครับผมนี่นี่เบิ้งทรงลูกก่อนนะครับ
ลูกก็งามๆเลย
ลูกตัวแม่นี่ลูกลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกได้ประมาณสองเดือนกว่าค่ะพี่
ลูกประมาณสองเดือนกว่า
ค่ะเป็นลูกของ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด
สี่ไว้หนึ่งเจ็ดแปดนะครับบัดนี้แม่มันสูงเท่าไหร่จอย
แม่น่าจะสูงประมาณร้อยสี่สิบ ได้ค่ะประมาณร้อยสี่สิบกว่า
ร้อย ร้อยสี่สิบกว่าๆเป็นงัวลูกที่ไหนครับ
เป็นลูกแรกค่ะ
ลูกแรกหัวโล้นงามเลยเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ้งลูกเด้อครับเด้อเดี๋ยวเบิ้งแม่ก่อนนะครับ เออนี่สวยๆเลยผู้ใดมักหัวโล้นธรรมชาติให้ลูกงามๆนะครับ เนาะ นี่ เอาลูกออกมาครับอันนี้
กินเก่งเก่ง
เก่งๆเป็นแม่โบดนะครับไอ้ หางลามดีดีนะครับเนาะ
กินเก่งค่ะออกลูกนี่บ่บ่มีจอยบ่มีโซมเลย
เออนี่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 เบิ้งลูกนะครับ เอาคู่นี้จอยเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
คู่นี้สองหมื่นเก้าห้าร้อยผู้ใดว่าเอาเสียดายนะครับเด้อลูกตัวแมงงามๆเลยแหละ
งามค่ะ
เอาย่างลึกอะครับพี่น้องเอาตัวนี้แนะนำเลยคู่นี้นะครับสำหรับผู้หาแม่ลูกหัวโล้นธรรมชาติพร้อม เอาบอกกับว่าเป็นหยังครับพี่น้องให้ผู้อื่นเอาไปนะครับ ไผ่โทรไว้มาจำก้อนเลยก้อนครับ นี่เบื้องเงาหาง แม่ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้าแม่ก็อ้างดีอยู่ที่พี่น้อง ให้ลูกงามพร้อมนะครับ นี่นี่เดี๋ยวสิพาเบิ้ง มุมนี้นะครับ นี่เบิ้งแม่ นี่แม่สองหมื่นเก้าห้าร้อยหนึ่งแม่ เบิ้งมุมไกลๆลูกโตแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ เด็ดๆเลยนะครับ ก็น่าจะมีให้ประมาณนี้บ่จอยมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะนี่แหละครับพลอยใสฟาร์ม อ่ะอยากได้ก็โทรเอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ